ทำไมชาวยิวที่มีประชากรไม่ถึง 1% ของโลก กลับถือครองทรัพย์สินมากกว่า 1 ใน 3 ของทั้งโลก คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชค แต่คือปรัชญาการใช้ชีวิตที่แตกต่าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จุดประกายความคิด วันนี้ผมมีหัวข้อที่เชื่อว่าจะเปลี่ยนมุมมองชีวิต และการเงินของคุณได้อย่างลึกซึ้ง หัวข้อในวันนี้คือ 12 บทเรียนอันล้ำค่าจากปรัชญาการใช้ชีวิต และการสร้างความมั่งคั่งแบบชาวยิว หลายคนอาจเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า แม้ชาวยิวจะมีประชากรไม่ถึง 1% ของโลก แต่กลับครอบครองทรัพย์สินมากกว่า 30% ของโลก ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เบื้องหลังตัวเลขนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ใดๆเลย แต่คือผลลัพธ์ของวิธีคิดที่ถูกปลูกฝัง และสืบต่อมาหลายร้อยปี วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจทีละบทเรียน ฟังไป คิดตามไป แล้วลองถามตัวเองว่า ผมได้นำสิ่งนี้มาใช้ในชีวิตแล้วหรือยัง บทเรียนที่ 1 ใช้ชีวิตเหมือนนักลงทุน ชาวยิวสอนลูกหลานเสมอว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการอยู่ไปวันๆ แต่คือการลงทุนในทุกวินาที ทุกการตัดสินใจเหมือนการลงเงินในตลาดหุ้น คุณอาจจะได้กำไร หรืออาจเสียต้นทุน การใช้ชีวิตแบบนักลงทุนไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงิน แต่หมายถึงการถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำวันนี้จะสร้างผลลัพธ์ระยะยาวได้อย่างไร การคุยกับใครสักคนอาจเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ การอ่านหนังสือหนึ่งเล่มอาจเป็นการลงทุนในปัญญา และการดูแลสุขภาพก็คือการลงทุนในชีวิตที่ยืนยาว บทเรียนที่ 2 ทำให้เงินทำงานแทนเรา เราถูกสอนมาแบบเดิมๆว่า ต้องทำงานหนัก หาเงินเก็บ และค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ แต่ชาวยิวคิดอีกแบบหนึ่งครับ พวกเขาเชื่อว่าเงินต้องทำงานแทนเรา ไม่ใช่เราทำงานเพื่อเงินตลอดเวลา เพราะการทำงานแลกเวลากับเงินมีข้อจำกัด วันหนึ่งเรามีเวลาเพียง 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเราทำให้เงินทำงาน เช่น ลงทุน ซื้อสินทรัพย์ หรือสร้างระบบที่สร้างรายได้แบบอัตโนมัติ เงินจะไม่หลับ ไม่เหนื่อย และไม่จำกัดเวลาในการทำงาน บทเรียนที่ 3 ความรู้คือสมบัติที่ไม่มีใครขโมยได้ ชาวยิวรักการอ่าน รักการเรียนรู้ และเชื่อว่าเงินอาจถูกขโมยได้ แต่ความรู้ไม่มีวันถูกพรากไป สิ่งที่เราเรียนรู้จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต และที่สำคัญมันต่อยอดได้เสมอ ความรู้ที่สะสมในแต่ละวันอาจกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างธุรกิจใหม่ รับมือกับวิกฤต หรือแม้แต่เปลี่ยนชีวิตจากศูนย์ให้กลายเป็นความสำเร็จ บทเรียนที่ 4 ใช้เงินให้เป็นสิ่งห้า ต่างจากสังคมที่ชอบอวดรวย อวดแบรนด์เนม อวดไลฟ์สไตล์ ชาวยิวกลับสอนว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงควรอยู่ในความเงียบ เพราะอะไรครับ เพราะการอวดรวยนำมาซึ่งความเสี่ยงทั้งทางสังคมและธุรกิจ คุณอาจถูกอิจฉา ถูกโจมตี หรือแม้แต่ถูกใช้เป็นเป้า แต่ถ้าเราเงียบ เราจะสะสมได้มากขึ้น และเติบโตอย่างมั่นคงโดยไม่มีใครรู้ตัว บทเรียนที่ 5 เริ่มทำแม้ยังไม่พร้อม หลายคนใช้คำว่ายังไม่พร้อม เป็นข้ออ้างในการเลื่อนทุกอย่างออกไป อยากทำธุรกิจใหม่ ยังไม่พร้อม อยากเรียนต่อ ยังไม่พร้อม อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยังไม่พร้อม แต่ชาวยิวกลับบอกว่า ถ้าคุณรอความพร้อม คุณจะไม่ได้เริ่มต้นเลยสักที ความสมบูรณ์แบบไม่มีจริง การลงมือทำต่างหากที่จะสอนให้เราแข็งแรงขึ้น บทเรียนที่ 6 มองปัญหาเป็นโอกาส ในสายตาคนทั่วไปปัญหาคืออุปสรรค แต่ในสายตาชาวยิวปัญหาคือกำไรทางปัญญา เพราะทุกครั้งที่เราเจออุปสรรค เราจะได้บทเรียนใหม่ๆ และบ่อยครั้งปัญหานี่แหละที่ผลักดันให้เกิดนวัตกรรม เกิดธุรกิจใหม่ และสร้างความแตกต่าง บทเรียนที่ 7 วิธีคิดสำคัญกว่าทุนเริ่มต้น ใครๆก็พูดว่าไม่มีทุนจึงทำอะไรไม่ได้ แต่ความจริงคือทุนที่แท้จริงคือวิธีคิด ถ้าวิธีคิดเราแข็งแรง เราสามารถเริ่มจากศูนย์ หรือแม้แต่ติดลบ แล้วค่อยๆ ปีนขึ้นมาได้ แต่ถ้าวิธีคิดอ่อนแอ ต่อให้คุณมีเงินมหาศาล ก็อาจหมดตัวได้ในไม่กี่ปี บทเรียนที่ 8 สร้างระบบ หาเงินเอง สิ่งที่ชาวยิวให้ความสำคัญมากคือการสร้างระบบ ไม่ใช่การทำงานคนเดียว เพราะถ้าเรายังแลกเวลาเป็นเงิน เราจะติดเพดานตลอดชีวิต ระบบที่ดีอาจเป็นธุรกิจที่เติบโตเองได้ อาจเป็นการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนโดยไม่ต้องลงแรงเพิ่ม หรืออาจจะเป็นทีมงานที่ช่วยเรามีพลังมากกว่า 24 ชั่วโมงของตัวเอง บทเรียนที่ 9 ถ่ายทอดความรู้ต่อเนื่อง เงินสามารถหมดไปได้ แต่ความรู้ถ้าเราส่งต่อ มันจะยิ่งทวีคูณ ชาวยิวให้ความสำคัญกับการเล่าเรื่อง ถ่ายทอดหลักคิดให้รุ่นต่อรุ่น เพื่อให้มรดกทางปัญญานี้ไม่มีวันหายไป สิ่งนี้ทำให้ชาวยิวไม่เคยเริ่มจากศูนย์จริง ๆ เพราะแต่ละรุ่นได้รับทุนทางปัญญาจากรุ่นก่อนหน้าเสมอ บทเรียนที่ 10 ใช้เงื่อนไขชีวิตเป็นแรงผลักดัน แทนที่จะใช้ปัญหาชีวิตเป็นข้ออ้าง ชาวยิวเลือกใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ความยากจน การถูกกดดัน หรือแม้แต่การถูกกีดกันในสังคม ทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักไปข้างหน้า นี่คือจุดที่ทำให้พวกเขามีความแกร่งข้างในและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ บทเรียนที่ 11 มิตรภาพและเครือข่ายคือทรัพย์สิน เงินมีค่า แต่เครือข่ายที่ไว้ใจได้มีค่ามากกว่า เพราะในวันที่เงินหมด มิตรภาพที่จริงใจจะช่วยประคองเราให้ลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง ชาวยิวให้คุณค่ากับการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรง และรักษาความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว บทเรียนที่ 12 ปัญญาต้องคู่กับคุณธรรม สุดท้าย ความฉลาดที่ไร้คุณธรรมคือหายนะ เพราะต่อให้เก่งหาเงิน แต่ถ้าไร้ความซื่อสัตย์ไร้ศีลธรรม ความมั่งคั่งนั้นก็ไม่ยั่งยืน ชาวยิวเชื่อว่าความมั่นคงและยั่งยืนต้องอาศัยการเดินคู่กันระหว่างปัญญาและคุณธรรม นี่คือเหตุผลที่หลายธุรกิจของพวกเขายืนยาวมาหลายรุ่น เพราะไม่ใช่แค่ฉลาด แต่ยังรักษาคุณค่าที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้คือ 12 บทเรียนจากชาวยิวที่พิสูจน์แล้วว่า สามารถเปลี่ยนชีวิตธรรมดา ให้กลายเป็นชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคงได้ ลองถามตัวเองครับ วันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบผู้ใช้จ่ายหรือนักลงทุน คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือกำลังทำให้เงินทำงานแทนคุณ คุณอวดรวย หรือซ่อนความมั่งคั่งในความเงียบ คำตอบเหล่านี้จะสะท้อนทิศทางชีวิตคุณในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับพอดแคสต์จุดประกายความคิดในวันนี้ ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากบทเรียนเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกๆ ตอนใหม่ที่เราตั้งใจทำเพื่อเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณ จำไว้นะครับ ชีวิตที่มั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากวิธีคิด และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ